วัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ก่อนอื่นผู้อ่านขอสวัสดีปีใหม่ไทย ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนากันทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานโดยรวมไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง รับแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ วันนี้เราจะมาดูพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องราวของคุณนะคะ ว่าตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง Ace of Swords พลังงานของคุณขึ้นมาดีมาก ท่านใดที่จบเรื่องราวใดๆมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องของความรัก ท่านใดที่รอที่กำลังหางานใหม่ มองหางานใหม่ หรือกำลังที่จะลงทุนทำอะไร เปิดร้านเปิดกิจการ มีแผนการที่จะทำอะไร ณ ตอนนี้คุณพร้อมที่จะได้รับโอกาสนั้น หรือท่านใดที่กำลังเริ่มทำงานใหม่ เปิดร้าน ความสำเร็จมันจะบังเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆ สิ่งใดที่คุณตั้งใจ สิ่งที่คุณรอคอย มันจะเกิดผลสำเร็จและความงอกงาม ชัยชนะรอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ใบต่อไปว่าพลังงานคุณเป็นอย่างไรนะคะ High Priestess Knight of Swords Five of Wands Five of Swords นะคะ ที่ผ่านมาท่านเจอปัญหา อุปสรรคมากมายความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกัน ในที่ทำงาน คุณทำดีแค่ไหนก็ไม่มีใครเห็นค่า คุณทำดีแค่ไหน เขาก็ไม่มองว่าคุณดี กลับเชิดชูมองคนอื่น บางคนบางท่านอาจจะมีคนอื่นที่แย่งผลงานของคุณไปด้วยซ้ำ แต่เป็นเพราะว่าตัวคุณเป็นคนที่มุ่งมั่น มีความเด็ดเดี่ยว มีความตั้งใจ จนคุณฝ่าฟันอุปสรรค แสดงความสามารถของคุณ ให้เป็นที่ประจักษ์ คุณได้รับชัยชนะนั้นความสำเร็จ อยู่ในมือคุณค่ะ ใครที่คิดไม่ดี ใครที่ให้ร้ายป้ายสีคุณ เขาคนนั้น คนพวกนั้นก็จะแพ้ภัยตัวเองไป ความดี ความพยายาม ความสามารถ ที่คุณมีอยู่ในตัวคุณ คุณใช้ความอดทน ความพยายาม และในที่สุดตอนนี้คุณได้รับชัยชนะ ความสำเร็จ ลาภผล ความสรรเสริญเยินยอหน้าที่การงาน ตำแหน่ง ทุกคนยอมรับในความสามารถของคุณ บางท่านที่มีปัญหาในเรื่องของความรัก คุณเป็นตัวเลือกของใคร ความขัดแย้งในความสัมพันธ์ คุณจับได้ว่าคนของคุณหลอกลวงคุณ คนรักของคุณหลอกลวงคุณ มีการปิดบังความจริง มี มีการหลอกลวงกันในความสัมพันธ์นี้ ทำให้เกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์ ความไม่เข้าใจกัน แต่เพราะตัวคุณมีความมั่นคง มีจิตใจที่มั่นคงเด็ดเดี่ยว มีความรักที่แน่แน่ เอ่อ เด็ด เอ่อ แน่วแน่ คุณเป็นคนที่จริงจังและจริงใจ คุณคบใคร คุณ คุณก็อยากให้เขาชัดเจนกับคุณ และเป็นเพราะตัวคุณ เป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว ถ้าคนของคุณไม่สามารถให้ความชัดเจนกับคุณได้ คุณก็พร้อมที่จะจบ แต่คุณกลับเป็นฝ่ายชนะ ถึงเขาจะไม่เลือกคุณ คุณก็มีความสุขของคุณ คุณชนะในแบบของคุณ แต่คุณคือผู้ที่ถูกเลือกค่ะ ท่านใดที่มีปัญหา มีความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจกันกับคนที่คุณรักอยู่ กับคนที่คุณคบอยู่ คุณต้องการความชัดเจนจากเขา คุณจะได้คำตอบนั้น และเขาจะเลือกคุณ สำหรับท่านใดที่มีความขัดแย้งกับคนที่คุณรักอยู่นะคะ เขาจะเลือกคุณ ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่ดูพลังงาน Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ ท่านที่มีปัญหากับความสัมพันธ์ ณ ตอนนี้ Oracle Card อยากแนะนำอะไรคุณคะ Strength Strength ไพ่บอกให้คุณเข้มแข็ง คุณจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรมา ทั้งเรื่องงานเรื่องเงินหรือเรื่องของความรัก แค่คุณเข้มแข็ง คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคนั้นได้ Strength ยังหมายถึง คนที่มีปัญหากับคุณอยู่ณตอนนี้ มันจะเป็นการปรับเปลี่ยนปรับความเข้าใจกัน คนที่อาจจะเคยอยากเอาชนะกัน เขาจะอ่อนให้คุณ หรือคุณจะอ่อนให้เขา เป็นการปรับตัวปรับความรู้สึกปรับความเข้าใจ เพื่อที่จะสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข ความรักที่ดี มันต้องเป็นความเข้าใจกัน ไม่ใช่ความเอาชนะ ไม่ใช่หมายถึงใครเป็นผู้นำ ไม่ใช่หมายถึงใครเป็นผู้ตาม แต่เป็นการร่วมแชร์ ร่วม ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ปัญหาอะไรก็ช่วยกันแก้ แต่ที่สำคัญต้องอดทน ต้องมีความอดทน มีความพยายาม ถึงจะผ่านพ้น ถึงจะไปด้วยกันได้นะคะ Oracle Card Peace ความสงบ ต่อไปนี้ชีวิตคุณ จะมีแต่ความสุขความสงบเกิดขึ้น หลังจากที่เจอปัญหา ทั้งเรื่องงานเรื่องของหัวใจมามากมาย มันทำให้คุณรู้สึกว้าวุ่น เหน็ดเหนื่อย แต่ต่อไปนี้ ขอแค่คุณอดทนค่ะ ความสุขสมหวัง อนาคต รอคุณอยู่ นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ